มาค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สลวยสวยกินแซ่บจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้ว กินง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ ได้สุกี้ ฝนตกจ้าพี่น้องไปซื้อหยังก็บ่ได้ ก็หาสิ่งที่มีในตู้เย็นจ้ะพี่น้องจ้า บ่ได้แบบโรยจั่งซี้เดะพี่น้องแบบกินแบบจิ้มเอาจ้ะพี่น้องจ้า มากินนำกันพี่น้อง ฝนก็ตกหมดมื้อหมดวัน ตกอยู่ว่าซั้น เอ้า พี่น้องมากินนำกันเนี่ย กินไปแน่ก็เลอะปาก ข้างจอดเกลือ อันนี้ เส้นเหนียวหนุบ หมีเหนียวว่าซั่น เออ แมวเหมียว ใหญ่เอาให้ เหนียวคือกันตัวพี่น้อง สามชั้น เนี่ย คำใหญ่ๆไปเลย โอ้ย คำใหญ่ตาสวดแท้ พี่น้อง คำใหญ่กว่า มันฟินอีหลีพี่น้อง สามชั้น เบคอนสามชั้น แครอทสุกแล้วนะ ไม่กรอบเหมือนไม่สุก หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ฝนกะตก เส้นเหนียวหนึบ จุ่มน้ำจิ้ม เหนียวหนึบอีหลี ยาบ่ บางคนก็บอกว่ากินบ่สุภาพ ก็ช่องกินแซ่บนะพี่น้องจ๋า ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็ผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ กินสไตล์สวยเนาะ แครอทพี่น้อง เมนูสุกทุกอย่างเลย เห็ดเข็มทอง กระเจี๊ยบซื้อสุกแล้วเด้อ ฮอทดอก กินบ่หมดตั้งแต่วันเสาร์ เมนูฝนตกออกไปไสบ่ได้ บรอกโคลี เหนื่อยมากเลยฝน เส้นเหนียวนุ่มอีหลีพี่น้อง เส้นสด มีเหนียวว่าซั่น เหนียวหนึบจริงๆ สุกแล้วเด้อ ใช่ครับ ขออนุญาตไปน้ำจิ้มแป๊บนึง ได้มาแล้วจ้า อิหยังก็สู้พันธุ์ไทยบ่ได้พี่น้อง แม่นบ่ แซ่บ คน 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 เห็ดเข็มทอง อ๋อ อันนี้ก็สุกแล้วนะ มันจะแนวสุกๆนะ ฮอทดอกลมควัน จัดไปอีกแล้ว ทำยังไง คำใหญ่ๆพี่น้อง ฝนก็ตกแดดตกแดด ครึ้ม บรอกโคลีก็อร่อย แสงอาจจะครึมๆแน่มันนะ พี่น้อง เข็มทองเข็มใจ เอาล่ะพี่น้อง กินพอหอมปากหอมคอเนาะ แม่นบ่พี่น้องจ๋า มันเลอะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สวยนำแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สวยไปแบบนี้โดนๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้หน้าฝนก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า